เพียงไม่กี่เดือนหลังประกาศภาษี รายงานในตลาดชี้ว่าราคาสินค้าเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้า เสื้อผ้า และของใช้ในบ้านเริ่มขยับสูงขึ้น Yale Budget Lab ระบุว่ากว่า 70% ของต้นทุนภาษีใหม่ถูกส่งเข้าสู่ราคาสินค้าแล้ว ธนาคารกลางบอสตันชี้ว่าภาษีชุดนี้อาจผลักดันเงินเฟ้อแกนกลางขึ้นอีก 0.7-1% เมื่อวัตถุดิบและชิ้นส่วนจากต่างประเทศถูกเก็บภาษี เบื้องหลังการเคลื่อนไหวทั่วโลกคือ การเมืองระดับโลกที่เริ่มปะทุ ทรัมป์กดดันบริษัทให้กลับบ้าน และข่มขู่ว่าจะขึ้นภาษีหนักขึ้นถ้ายังผลิตในจีน หลายประเทศเริ่มหวั่นไหว มีโรงงานต้องปิด มีแรงงานตกงาน นี่คือจุดที่ทรัมป์อยากให้เห็น แต่ไม่ใช่ผลลัพธ์ในแบบที่เขาคิด ร้านค้าเต็มไปด้วยสินค้าที่แพงขึ้นเดือนแล้วเดือนเล่า บางแบรนด์ติดป้าย Made in USA ด้วยความภาคภูมิใจ แต่ผู้บริโภคถอนหายใจเบาๆก่อนรูดบัตร ข้อมูลจาก Financial Times ระบุว่าราคาสินค้าคงทนและอิเล็กทรอนิกส์ในสหรัฐเพิ่มขึ้นประมาณ 2% ในครึ่งปีหลัง 2025 เยลประเมินว่าถ้าภาษียังคงอยู่ ครัวเรือนอเมริกันจะสูญเสียกำลังซื้อเฉลี่ยกว่า 2,000 ดอลลาร์ต่อปี และผลกระทบนี้ไม่เท่ากัน โดยที่คนรายได้น้อยอาจจะต้องเลือกระหว่างจ่ายค่าไฟกับการซื้ออาหาร บริษัทเทคโนโลยีเช่น Apple Dell HP เริ่มขยายฐานการผลิตไปยังประเทศที่หลีกภาษีได้ แต่กระบวนการนี้เองก็ผลักราคาขึ้น The Australian คาดว่าสมาร์ทโฟนและแล็ปท็อปอาจแพงขึ้นถึง 30% นี่คือผลข้างเคียงเชิงเทคโนโลยีของนโยบายภาษี ซึ่งเปลี่ยนภูมิศาสตร์การผลิตของโลกอย่างถอนรากถอนโคน ภาษีคือสัญญาณยุคแบ่งขั้วทางเศรษฐกิจ โลกกำลังสร้างห่วงโซ่ผลิตใหม่ ลดการพึ่งพาจีน ภาษีเป็นเครื่องมือทางการเมืองมากกว่านโยบายเศรษฐกิจ ทำให้ภาพอเมริกันผลิตเองดูสมจริง AI และระบบอัตโนมัติ คือเกราะป้องกันภาษี บริษัทที่ลงทุนด้านนี้สามารถผลิตในประเทศ โดยต้นทุนใกล้เคียงนำเข้า ขณะที่นักเศรษฐศาสตร์ถกเถียงว่าภาษีทรัมป์คือการปกป้องประเทศ หรือการทำลายตลาดเสรี ทรัมป์ยิ้มออกทีวี พร้อมกราฟการผลิตพุ่งขึ้นเล็กน้อย เขาบอกว่าดูสิเรากำลังชนะ แต่เบื้องหลังนั้นเฟดเร่งปรับนโยบาย บริษัทเทคโนโลยีตัดงบลงทุน และประเทศพันธมิตรตั้งภาษีตอบโต้กลับ นี่คือฉากหนึ่งของสงครามเย็นทางเศรษฐกิจที่เริ่มต้นจากปลายปากกาของผู้นำคนเดียว ภาษีของทรัมป์อาจกลายเป็นมรดกเศรษฐกิจที่โลกจำได้ เพราะมันสอนให้เราเห็นว่าโลกเชื่อมโยงกันแค่ไหน และการตัดสินใจของผู้นำเพียงคนเดียว สามารถสะเทือนราคาสินค้าในทุกบ้าน ไม่ว่าท่านจะเห็นด้วยหรือไม่ สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ ทรัมป์ได้เขียนบทใหม่ของสงครามเศรษฐกิจโลกไว้เรียบร้อยแล้ว คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้โปรดคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ